ข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ชุมชนจังหวัดร้อยเอ็ดจ้า ห้าเรื่องที่ควรเฮ็ดเพื่อปกป้องข้อมูลส่วนตัว ธนาคารแห่งประเทศไทยมีข้อแนะนำห้าเรื่องที่ควรเฮ็ดเพื่อปกป้องข้อมูลส่วนตัวดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง บ่โพสต์ข้อมูลส่วนตัวเช่นเลขบัตรประชาชน วันเดือนปีเกิด เบอร์โทรศัพท์ ลงบนโลกออนไลน์ ข้อที่สอง ตั้งรหัสผ่านที่คาดเดาได้ยาก บ่ให้ซ้ำ และก็ดูเปลี่ยนรหัสผ่านอยู่เสมอๆ ข้อที่สาม บ่บันทึกเลขบัตรเครดิต หรือผูกบัญชีธนาคารกับเว็บไซต์และแอปต่างๆ ข้อที่สี่ ระวังอีเมล หรือลิงก์หลอกลวง ที่ให้กรอกข้อมูลส่วนตัว หากบ่แน่ใจ เฮาก็ต้องเช็คกับหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างซะก่อน ข้อสุดท้ายข้อที่ห้า เฮาต้องออกจากระบบทุกเทื่อเมื่อเสร็จสิ้นการใช้งาน โดยเฉพาะบนอุปกรณ์ที่ใช้ร่วมกับผู้อื่น เฮาสามารถขอรับข้อมูลและคำปรึกษาเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน ธนาคารแห่งประเทศไทย โทรศัพท์ หนึ่งสองหนึ่งสาม โทรศัพท์ หนึ่งสองหนึ่งสาม